เรียนทุกคนนะคะ วันนี้ครูจะมาสอนวาดลายกระหนก 3 ตัวนะคะ อย่างแรกเลยให้นักเรียนตีช่องตาราง ช่องละ 4 เซนนะคะ แนวตั้งช่องละ 4 เซนจำนวน 6 ช่องจะได้เท่ากับ 21 เซนติเมตรนะคะ ส่วนแนวนอนช่องละ 4 เซนจำนวน 4 ช่อง ทั้งหมดก็ 16 เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มวาดกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนักเรียนดูตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงนี้เรียกว่าตัวเหงานะคะ เราจะขึ้นต้นด้วยตัวเหงาก่อนนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มวาดกระหนกตัวที่ 1 กระหนกตัวที่ 2 และกระหนกตัวที่ 3 นะคะ อันนี้เรียกว่าตัวเหงานะคะ เรามาเริ่มวาดกันเลยค่ะ เริ่มแรกวาดจากตัวเหงานะคะ ตัวเหงาจะอยู่ช่องที่ 1 แนวนอนและช่องที่ 2 แนวตั้งนะคะ จากนั้นโค้ง ขึ้นไปบนช่องที่ 2 แนวนอนนิดนึงนะคะ แล้วก็โค้งลงมาค่ะ เราจะร่างเบาๆก่อนนะคะ เรายังไม่กดรายละเอียด เราจะมาใส่บากนะคะทีหลัง จากนั้นเราจะมาเริ่มวาดตัวที่ 2 ตัวที่ 2 จะเริ่มวาดตั้งแต่เส้นตรงนี้ค่ะ ร่างเบาๆนะคะ แล้วเราก็วาดตามในรูปเลยนะคะ โค้งออกมา ผ่านจุดตัด ตรงนี้เรียกว่าจุดตัดนะคะ โค้งขึ้น ขึ้นไปถึงช่องที่ 1 2 3 4 ครึ่งของช่องที่ 4 นะคะ จากนั้นแอนออก ทำการเกิดช่องสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ โค้งคู่ขนานกันกับเส้นตรงนี้นะคะ วิธีการเช็คว่ามันคู่ขนานกันไหมให้นักเรียนใช้วิธีการแบบนี้นะคะ ปลายดินสอกับหลัง คู่ขนานกัน วิธีการวัดนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มวาดตัวที่ 2 ตัวที่ 2 จะอยู่หลังชิดเส้นตัวที่ 1 นะคะ จะเริ่มวาดจากปลายแล้วก็จากนั้นแอนเส้น แล้วก็โค้งคู่ขนาน เข้าหา ตัวที่1นะคะ จากนั้น เราจะวาดตัวเหงาขึ้นมาซ้อน ตัวเหงาตัวที่2จะอยู่ตรงจุดตัดนะคะจุดตัด นี่จุดตัดตรงนี้นะคะ แล้วก็แอนออก จากนั้นเราจะเริ่มวาดตัวที่3ตัวที่3เราจะเริ่มจากจุดตัดนะคะนี่จุดตัดตรงนี้นะคะ โค้งขึ้น จากนั้น แอนเข้าหาจุดตัด ตรงนี้นะคะ จากนั้นครูจะมาใส่ลายบากนะคะ แบบนี้เรียกว่าบากในนะคะ บากไปข้างใน นี่เลยค่ะ ลักษณะชี้เข้าแบบนี้ เรียกว่าบากในก็คือบากไปข้างใน ส่วนบากนอกก็คือการ แอนออกแบบนี้ นี่นะคะ ชี้ออกไปข้างนอกเรียกว่าบากนอกนะคะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำการเก็บรายละเอียดของภาพนะคะ อันนี้คือภาพต้นฉบับนะคะ อย่างแรกเลยครูจะให้นักเรียนเก็บตัวเหงาก่อน เส้นในลักษณะ นี้ให้นักเรียนบากออกนะคะ เราจะบากออกนะ โค้งเข้าฟืบแอนออก โค้งเข้าฟืบ โค้งเข้ามากดลงแอนออกนะคะ
ตัวต่อไปไส้ในนะคะ แอนออกก่อนค่ะ บ่ากดลงแอนขึ้น บ่ากออกกดลงงัดขึ้น บากลงแอนออก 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 ตัวต่อไปนะคะตัวที่สอง โค้ง แอนบากลง บากลง กดลงแอนออก
เราจะมา ระบายสีกันเลยค่ะ ให้นักเรียนระบายสีตามใจชอบนะคะ อยากได้สีอะไรเราก็ระบายลงไปเลย หลังจากที่เราระบายสีเสร็จแล้วเราก็มาเก็บรายละเอียด การใช้สีดำตัดเส้นให้คมนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ